สวัสดีทักทายทุกคนนะจ๊ะ วันนี้จะพามาชม สวนผักเหมือนเดิมจ้า คะน้า ผักกาดขาว ผักขม ผักขม ผักชี ผักบุ้ง ผักบุ้งกำลังเกิดสวยงาม กวางตุ้งจ้า ร่องนี้สวย กวางตุ้ง กินดอก ร่องผักขม ผักขมหนึ่งซอง ได้แค่นี้เลยจ้ะ ไม่ค่อยเกิด ถั่วของเราวันนี้เราจะมาเก็บถั่วด้วย ฝักงามมาก สวยงามมากเลยจ้า สวยแท้ๆ เดี๋ยวเก็บถั่วเสร็จเราก็จะรีบไปเย็บผ้า วันเสาร์อาทิตย์ มีกล้วยทอดด้วยนะจ๊ะ ไก่ กุ๊กกุ๊ก เล้าไก่ บ่อน้ำ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ บ้านสวนบ้านเย็บผ้าของเราด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้นะจ๊ะ